สวัสดีครับ ร้าน TC Computer นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำคอมในงบราคา 59,000 บาทนะครับ ผมบอกเลยว่าคอมเครื่องนี้แรงมากๆนะครับผม CPU นะครับผมผมจะใช้เป็น Ryzen 7 7800 X 3D นะครับ ใครจะเอาไปเล่นเกมหรือทำงานนะครับ CPU ตัวนี้แรงแน่นอนนะครับ ส่วนเมมบอร์ดนะครับจะเป็น B650M นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวมี Wi-Fi ด้วยนะครับผมจาก ASRock PG Lightning นะครับผมสามารถใส่แรมได้ 4 ตัวนะครับ ส่วนแรมนะครับผมจะเป็นแรม 32 กิกนะครับผม16คูณ2จาก Apacer นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ 64 กิกก็สามารถเพิ่มอีก 2 ตัวได้ในอนาคตนะครับผม ส่วน M.2 นะครับผมจะเป็น1เทราไบต์นะครับผมจาก Hiksemi นะครับผมบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับผม ส่วนพระเอกของเรานะครับผมจะเป็นการ์ดจอตัวนี้เลยนะครับผม RTX 5070 นะครับผมไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรการ์ดจอตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับผม ส่วน power supply นะครับผมผมจะใช้เป็น 850 วัตต์นะครับ 80 พัทโกจาก t e v e n Tech นะครับผมตัวนี้จ่ายไฟเหลือๆแน่นอนนะครับผมส่วนตัวระบายความร้อนนะครับผมจะเป็นเซลแมนนะครับผมตัวนี้เป็นชุดน้ำ3ตอนนะครับสามารถ sync ไฟกับเคสได้นะครับส่วนเคสนะครับผมก็จะเป็น Cooler Master นะครับผม Elite นะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าใครที่ชอบสีดำนะครับสวยแน่นอนนะครับราคาเครื่องนี้นะครับผมยังไม่รวมจอนะครับจบไปในราคาที่ 59,000 นะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากเอาไปตัดต่องาน 4K หรือว่าเล่นเกมแรงๆเอาไปสตรีมเกมนะครับผมสามารถปรึกษากับทางร้านได้เลยนะครับผมยังไงผมฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้าน TC Computer ขอบคุณมากครับ